สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จาก JaeSecondhand ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็น Apple Watch Series หก นะครับผม นี่ครับผมสินค้ามือสองครับ สภาพสวยเลย นี่ครับ กริบกริบเลยนะครับผม เงาวิ่งวังเลยครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ จอจะอยู่ที่ สี่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร นะครับผม เป็นรุ่น จี พี เอส นะครับ จอ สี่สิบสี่ เอ็ม นะครับผม อุปกรณ์มีครบเลยนะครับผม สายแท้ นี่ครับ สายแท้นะครับ ครบกล่องนะครับ ชุดชาร์จ นี่ มีชุดชาร์จฮะ มีตัวเครื่อง นี่นะครับ หน้าจอขนาด สี่ สี่ เอ็ม นี่ก็เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ชายที่ชอบออกกำลังกาย อ่า นี่ซองใส่นะครับผม อุปกรณ์ครบกล่องเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็มีวัดชีพจรนะครับ แล้วก็มี อ่า วัดความดันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ชอบ Apple Watch นะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Apple Watch Series หก ครับผม สินค้ามือสองครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ส่งมาขาย อ่า อันนี้มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ หน้าจอสวยนะครับ ติดกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ร้าน JaeSecondhand ครับผม มีเข้ามาหนึ่งเรือนนะครับ สวัสดีครับ